สวัสดีครับ บทเรียนอาร์ตแคมครับ เดี๋ยว อสอน อ การใช้ Feature Machining นะครับ เป็นการออกการเดินตามเส้นโค้ง การเดินตามแนวแกน Z ครับ ตามโค้งของ Relief โอเค ไปเลยตัวอย่างมันก็จะเป็นพวกประกับปืน New Model ครับ ยี่สิบ ยี่สิบ อืม อ่ะเสร็จแล้วเราก็ เอาประกับปืนเข้ามานะครับ Relief ผมเอาประกับปืนเข้ามา ครับประกับปืนเข้ามา โอเคผมเพจนะครับ เดี๋ยวหน้าก็จะได้ประกับปืนมาผมปิดตัวนี้ มันแต่มันไม่มีเส้นบอกขอบเขตผมทำสร้าง สร้างเส้นบอกขอบเขตก่อน Create Boundary from Relief กด Create ได้เส้นขึ้นมาปิดไป โอเคเราจะกำหนดบริเวณที่จะแกะนะครับข้างบนไม่แกะข้างล่างไม่แกะ ตรงนี้สองตรงนี้ไม่แกะ โอเค ผมมาสร้าง เส้นนะครับ ประมาณนี้ โอเค ข้างล่าง ประมาณนี้ ไม่รู้น่าจะใช่โอเค อันนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาต่อจะเป็นสองอันนะครับ มา Vector Layer นะครับ Duplicate มัน Duplicate มันขึ้นมา ปิดตัว Default ปิดตัวนี้ก่อนเดี๋ยว ปิด <coughs> ไป สอง ดี เดี๋ยวงง ครับ ตัวนี้ลบ ตัวนี้ลบ default ก็จะได้ขอบนอกนะครับ เปิดตัว copy ปิดตัว default copy เรามาลบข้างบน นะครับ กดเลือก vector กด N หนึ่งครั้ง นะครับ <coughs> ลบ กด R นะครับ ลบนี้ กด R นะครับ กดตรงนี้ กด delete แล้วเลือกเส้นข้างล่าง กด R นะครับ เลือกเส้นนี้ กด R ไม่ได้ ตรงนี้ต้อง insert ก่อน insert จุดก่อนนะครับ กด R โอเค กด delete ก็ copy <coughs> แล้วก็ join นะครับ กด J join join โอเค จะได้พื้นที่กรอบที่จะทำเส้น โอเค ไปที่ตัวนี้แหละต่อไปทำไอ้รูน็อตรูน็อตนี่ไม่สอนนะครับ ไปทำเองนะลายที่จะทำก็จะเป็นลายเพชรประมาณนี้ครับเริ่มจากมาประมาณนี้โอเคนะผมก็จะ copy ไปนะครับ ใช้คำสั่งบล็อกใส่สักสี่สิบนะครับ ห่างสัก สามจุดห้า นะครับ โอเคบล็อกไปเลื่อนมาโอเค ผม Ctrl G เป็นกรุ๊ปไว้นะครับ ปิดคราวนี้ผมใช้คำสั่ง Mirror นะครับ Mirror Mirror Object Center ครับ โอเค ก็จะได้สองเส้น แล้วก็จะ <coughs> เอาเส้นนี้ตัดนะครับแต่ว่าโดยปกตินะครับ เราจะต้องวาร์ปเส้นวาร์ปเส้นลงไปตามแนวโค้ง แต่ตัว demo มันทำไม่ได้นะครับ ก็เอาเป็นเท่าที่มันทำได้แล้วกัน โอเคแล้วก็เลือกเส้น เลือกขอบเขตที่เราจะตัดงานไว้ แล้วเราเลือกเส้นที่จะตัดครับ โอเค เรามาที่ Vector Clipping นะครับ ตัวนี้เลือกเป็น Inside นะครับ เราก็เลือกเป็น Trim กดคลิป ก็จะได้ตารางนะผม Ctrl G ไว้ โอเค ปิดตัวนี้ไป โอเค แล้วก็จะเอาไว้แกะเส้น อ่ะ กลับไปที่ default layer นะครับ default layer เรามาแกะก่อน to part เลื่อนลงมานะครับ เขียน machine relief นะครับ เขียน machine relief อ่า ช่างมัน แล้วก็ขนาดพื้นที่นี่แหละ ได้อยู่ โอเค ผมเลือก select vector นะครับ แกะเป็นโมเดลประกับปืนขึ้นมาก่อน ผมใช้ ball nose อ่า ball nose select เอาหยาบๆเร็วๆหยาบๆ ศูนย์จุดสี่ calculate ครับ ไปซิมดูนะครับ ซิมดู fast ก็จะได้ ประกับปืนขึ้นมาเนาะ ต่อไปเราแกะลาย แกะลาย กลับไปที่ สอง ดี ครับ เปิด Vector Layer ปิดตัว Default ครับ เปิดตัว Copy เราเลือกลายนะครับ ขอบเขตไม่ต้องเอาเอาแต่ลายมา กลับไปที่ Toolpath นะครับ เลือก Create Feature Machine Toolpath ครับ กดลงไป กด Center Line นะครับ เอาลงไปสัก ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ไม่ใช่ เลือกโทนะครับ ผมเป็น เนี่ยเหมือนเดิม สามสิบ องศา กด select calculate ครับ ไปซิมดูนะครับ ก็จะได้ลาย เพชรขึ้นมาง่ายๆเลย ไม่ต้องไปให้ใครสอนอขอลบ แล้วลองซิมใหม่นะครับ เอาแบบ ละเอียด ครับ จะได้ดูสวยๆ นะฮะ โอเคเนาะ คิดว่ามีประโยชน์นะครับ ก็เอาไปใช้กันดู ไม่ต้องห่วงครับ วิชา วิชามีเอาไว้สอน โอเค งั้น แค่นี้ครับ ที่เหลือก็ไปตัดเองได้ครับ ใช้โปรไฟล์ธรรมดาตัด ประมาณนั้น โอเคครับผมก้าววชิระจาก เพจ นายบุตเพเกอร์นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆ สวัสดีครับผม